มาจ้าพี่น้องจ้าใกล้สิฮอดปีใหม่แล้วเด้อมื้อนี้แม่ยายเกียงพามาเกี่ยวข้าวบ่ทันได้แล้วจ้าพี่น้องมื้อนี้วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า ยังบ่ทันได้แล้วอยู่ก็สิหลังปีใหม่พุ่นละพี่น้องเอ้ยนี่ให้เบิ่งอันนี้ข้าวลาลาเด้อนี่พี่น้องจ้านี่ ความสมบูรณ์เพิ่นก็บ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะขาดน้ำจ้าอาข้าวนักมาไว้สูงๆเนาะพี่น้อง นี่จ้านี่แต่ว่ากอเขาแตกดีดีเด้พี่น้อง ขนาดว่าเป็นข้าวว่านนี่พี่น้องจ้าเบิ่งเอาข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์เด้อพี่น้องเด้อไม่ใช่เก่งบ่ทันได้แล้วจ้า โอ้ยผู้ลางคนถามมายามใดเจ้าสิแล้วจักเทื่อว่าซั่นอันนี้อันไม่ใช่เก่งหวานหลาแห้งเด้อพี่น้องความสมบูรณ์ก็บ่ปานใดเนาะค่ะ เพราะว่าอันเม็ดเขามันหลายห่วงหนึ่งก็หลายเม็ดความสมบูรณ์ก็สิบ่เต็มที่ปานใดเด้อจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่าเม็ดตรงเม็ดเต็มเพิ่นก็หลายอยู่จังได๋ก็ได้หลายกว่าอย่างอื่นกว่าข้าวพันธุ์อื่นเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอานี่ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์จ้านี่เมียเก่งยังเกี่ยว เกี่ยวไปหยังวะตินี่เห็นบ่มันก็บ่สมบูรณ์ปานใดพี่น้องดูน้ำใส่สองสามเที่ยวมันมันอยู่โคกโพดเพราะว่าเขากะเขามันเขานักเนาะพี่น้องเนาะเขานักกับเป็นเรื่องธรรมดาให้เบิ่งนี่มียายเก่งเกี่ยวแล้วเกี่ยวแล้วอันกะกะใส่อันนี้กะใส่กระสอบปุ๋ยกะบ้านพูนพูนพูนว่างอยู่พูนกระสอบปุ๋ยอันนี้ใส่นี่บ่มีคนจับกล่องให้เด้อพี่น้องนี่ใส่กระสอบปุ๋ยไปให้อีแม่แล้วมัดแล้วเรามัดเป็นห่วงไว้ประดับบ้าน <laughs> เฮ็ดไปทั่วไปถีบเด้อพี่น้องจัดใส่อันเรียกเอาตาอันงามๆมันเด้อพี่น้องเด้ออย่าเก่งจัดเอาตาอันงามๆมันอันเฮ็ดเป็นกำเป็นกำตากแห้งไว้แล้วก็ห้อยไว้ก็กกเสาไว้จังซี่พี่น้องพูนยามลงไห้ลงนาพุ่นจังค่อยสิเอามายี่จังค่อยสิเอามาหว่านเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งอ่ามันก็บ่สุกดีปานใดเนาะแต่ว่าเม็ดตรงเพิ่นก็หลายดูพี่น้องถ้าเอาข้าวพันธุ์อื่นเอาข้าวเหนียวตัวอื่นก็คือสิบ่ได้ปานนี้ดอกจ้ะพี่น้องจ้ะอันนี้แม่ยายเก่งก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆอ่าตายข้อห่วงก็